วิเคราะห์ฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์ชาติยุโรปอายุไม่เกิน19ปีนะครับประจำวันพุธที่ 22 พ.ศ. 2566 นะครับ คู่แรกฝรั่งเศสจะเปิดบ้านรับการเยือนของไอร์แลนด์เหนือนะครับบอลคู่นี้ จะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตรงครับส่วนคู่ที่2อังกฤษเจอกับฮังการีครับบอลคู่นี้แข่งขันในเวลา 02:30 ครับเป็นบอลที่ดึกที่สุดของรายการนี้ด้วยนะครับ คู่นี้จะแข่งขันกันในกลุ่ม A นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับเกมนี้เป็นเกมแรกๆด้วยนะผมนะ การเจอกันหนึ่งเกมล่าสุดนะครับเมื่อปี 2013 นั้นๆเนี่ย เสมอมา1-1นะครับส่วนฟอร์มในบ้านของฝรั่งเศสในรายการนี้2เกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยยิงไป9 ไป 0ครับ ฟอร์ม3เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับชนะทั้ง3เกมรวดเจอกับสกอตแลนด์ 3-1 ไอร์แลนด์ 2-0 แล้วก็คาซัคสถาน7-0ส่วนผู้มาเยือนอย่างไอร์แลนด์เหนือครับเกมล่าสุดในการนี้ทีมเยือนนะครับ ไอร์แลนด์บุกไปเสมอตรงนี้มัน0-0แล้วก็มีแพ้ให้กับ สาธารณรัฐเช็กด้วย2-0ครับต้องย้อนไปเมื่อปี 2022 กับปี 2021 ซึ่งนานมาแล้วครับ ซึ่งเกมแรกๆผมในวันนี้ครับจะเจอกับฝรั่งเศสผมว่ามันไม่ใช่งานที่ง่ายนะครับ แบบนะครับ ที่กับที่เปิดมาตอนนี้อยู่ที่2 ลูกครึ่งเหลือแค่2ลูกครบ2ลูกครึ่งนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสกลับไปเป็น2ลูกครึ่งเหมือนเดิมนะครับ เทียบราคาล่าสุดตอนนี้นะครับ ทางฝั่งของฝรั่งเศส ครับดูนะครับผม จ่าย 0.92 ตามเขาจ่าย ยังเบียด3.5เนี่ยเขาจ่ายน้อยมากครับ 0.80 เท่านั้นเองนะผมซึ่งจ่ายเจ้าอื่นนะครับเจ้าอื่นเขาให้อยู่ที่ 87 ก็ 92 ครับซึ่งไอ เซนนะผม88เนี่ยจ่ายเยอะมากนะครับส่วนไอ 1.8 เบสแล้วก็สโบเบสจ่ายที่87เท่ากันนะครับ 365นะครับจ่ายน้อยแล้วก็ในเรื่องของราคาประตูของคู่นี้เนี่ย คู่นี้เปิดมาตั้งแต่ช่วง 20:09 น.นะครับ ตอนนั้นเนี่ย ฝั่งของ ฝรั่งเศสอยู่ที่ 1.0 ครับก็คือจ่ายน้อยมากโอกาสชนะเนี่ยคือถ้าเกิดเราได้9บาท มันน้อยมากเลยนะ จ่ายไม่ถึง10 บาทด้วยนะครับ ส่วนทางฝั่งของ ทีมเยือนนะครับโอ้โหคือจ่าย16ครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมัน 11 โมงกว่าๆใช่ไหมคือล่าสุดอยู่ที่ 11:56 น.ครับ ราคาช่วงตอนเที่ยงยังไม่เปิดมานะ ทางฝั่งของฝรั่งเศสไหลขึ้นมาเป็น 1.11 นะครับ ก็ 1ได้ประมาณ100 กว่าบาทครับ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งบนคู่นี้นะครับ ด้วยฟอร์มด้วยเล่นในบ้านของฝรั่งเศสโดยผมเลยมองว่าฝรั่งเศสวันนี้มีดีพอที่จะคว้าชัยไปได้นะครับแล้วก็แฮนดิแคปที่เปิดมาสูงขนาดนี้ในเกมแรกๆในบ้านฝรั่งเศสผมมองว่าฝรั่งเศสไม่น่าพลาดครับจัดไปนะครับที่ ฝรั่งเศสแล้วก็ถ้าเกิดในเรื่องของ over under ใช่ไหมครับมันเปิดอยู่ที่3ลูกเข้า3ลูกครึ่งผมแนะนำให้อยู่ที่สกอร์สูงก็ได้นี่เพราะว่าถ้าเกิดโอ แฮนดิแคปมันเปิดมาขนาดนี้ในเรื่องของสกอร์สูงก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ จัดไปที่ฝรั่งเศสแล้วก็บวกสกอร์สูงไปด้วยนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้เนี่ยผมให้ไปทั้งหมด2คู่ใช่ไหมก็กินเต็มทั้ง2คู่เลยนะครับก็ให้อยู่ทางด้านทางฝั่งของบาร์เซลี่นะครับแล้วก็อยู่ กินต่อนะครับเมื่อวานนี้ด้วยก็ ชนะหมดเลยนะครับ มาดูคู่ที่2กันบ้างนะครับคู่ที่2จะเป็นอังกฤษจะเจอกับฮังการีวันนี้เล่นในบ้านของอังกฤษ2เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นยูฟ่าU19 ปี1เกมแล้วก็เกม กระชับมิตร1เกมนะครับเป็นอังกฤษชนะสกอร์เดียวกันเป๊ะเลยก็คือ4-1เจอกันที่ไรเนี่ยสกอร์สูงตลอด ในรายการนี้ครับอังกฤษเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะครับเอา10เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับชนะ9เสมอ1ไร้พ่าย3เกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขายิงไปแบบถล่มทลายเลยนะครับเกมล่าสุดก็บุกไปชนะเดนมาร์กด้วย4-2ส่วนฟอร์มในบ้านก็ถือว่าจัดจ้านในย่านนี้เลยนะครับชนะมาถึง4เสมอ1ไร้พ่ายครับ ส่วนผู้ไปเยือนอย่างฮังการีเกมล่าสุดโดนลักเซมเบิร์กกดมา 4-1 ในกระชับมิตรส่วนในรายการนี้ครับล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับไอร์แลนด์ด้วย1-0นะก็จะมีเปิดบ้านเจอกับยูโรสตาร์นะผมซัดไปที่8-0นะครับ ฟอร์มการเล่นทีมเยือนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเทียบกับอังกฤษแล้วอังกฤษยังดูดีกว่า คู่นี้จะแข่งขันกันในกลุ่มของกลุ่มสุดท้ายเลยผมกลุ่ม G นะครับ ก็เป็นเกมในเลกแรกแล้วก็การเทียบราคาล่าสุดนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยคือเปิดมาน้อยมากนะครับเจ้าอื่นยังไม่เปิดให้นะมาแค่ทางด้าน VCBet นะครับแค่นั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูในนี้กันบ้างนะครับในเวลาที่ 02:30 ใช่ไหมเดี๋ยวสักครู่ครับผมขอไหลดูก่อนนะครับสำหรับคู่นี้ นี่ครับมันยังไม่เปิดมาคือคู่นี้ ผมไม่กล้าเปิดในเรื่องของราคานะครับซึ่งผมไปดูในหน้าบ้านหน้าบ้านเขายังไม่เปิดมาเหมือนกันคือกลัวนะครับอะไรประมาณนั้น ว่าแฮนดิแคปที่เปิดมาของคู่นี้นะครับอยู่ที่1ลูกครึ่งครอบ2แล้วอยู่ที่2ลูกบวกกันประมาณนี้ครับผมเชื่อว่าวันนี้อังกฤษจะสามารถเก็บชัยชนะได้แล้วก็ ผมเชื่อว่ามาได้ด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ให้ต่อที่อังกฤษครับถ้าเกิดกลัวขนาดนี้นะครับประจำที่อังกฤษเลยครับแล้วก็รอชั่วโมงประมาณสัก 5-6 โมงครับเดี๋ยวราคาแฮนดิแคปก็จะเปิดมาแล้วนะเพื่อนก็ใส่ได้เลยเต็มที่นะครับจัดไปที่อังกฤษนะครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยสำหรับของคู่นี้ของผมนะครับคู่แรกให้อยู่ที่ฝรั่งเศสคู่ที่2ให้อยู่ที่อังกฤษนะครับชอบตามไม่ชอบทานได้เลยส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเมนใต้คอมเมนต์ได้เลยครับไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ผมสวัสดีครับ